Hello everyone สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำคอนเทนต์กันต่อในเรื่องของการใช้ตัว e นะฮะ ซึ่งล่าสุดผมได้ทำไว้ถึงเรื่อง e u กับ y หรือ e ตามด้วย y นั่นเอง เสร็จไปแล้วใน part แรก ใน part นี้ใน episode นี้นะครับ ก็เป็นส่วนที่ 2 ต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วมันจะเป็นสระ A ใช่ไหมฮะสระ A แต่ว่าชุดนี้จะเป็นสระ e ทั้งหมด e ตามด้วย y เป็นสระ e ให้สังเกตดูตัวอย่างคำที่เขียนเอาไว้ ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคำจะเป็นคำที่อยู่พยางค์หลังนะฮะจะเป็นคำสองพยางค์ก่อน Abbey Abbey ในภาษาอังกฤษจะออกเสียงต่ำนะ Abbey B นะ บางคนพูดเสียงสั้นด้วยซ้ำ Abbey นะซึ่งคนไทยจะออกเสียงเสียงไม่เหมือนกัน ซึ่งเราต้องยึดแบบ native speaker ไว้ก่อน Abbey วัดสำนักสงฆ์โบสถ์ขนาดใหญ่พระทั้งวัดคำเนี้ยตอนผมไปทำคอนเทนต์เที่ยววัดต่างๆผมลืมต้องขออภัยเพราะว่าจริงๆคำนี้สามารถใช้ได้ในความหมายที่ว่าโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่ แต่มันจะเป็นโบสถ์แบบยุโรปซะมากกว่าพอเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆกันนะอ่ะ chimney chimney ปล่องควันที่เป็นบ้านของคนต่างประเทศของประเทศที่เขาเป็นเมืองหนาวอ่ะที่มีเตาผิงอ่ะเราจะมีปล่องควันระบายขึ้นไปบนหลังคานั่นแหละ ซึ่งเมืองไทยจะไม่ค่อยเห็นสิ่งนี้เท่าไหร่นะ chimney donkey donkey ดอเด็กนะปากกาจะเขียนไม่ค่อยอ่ะ donkey ก็คือลาหรือสัตว์ชนิดหนึ่งที่เมืองนอกเขาจะเอาไว้ขนของอ่ะนะคล้ายๆวัวคล้ายๆควายอย่างเงี้ยนะแต่เขาจะใช้ดาราขนของ คนไทยออกเสียง donkey นะ donkey chimney อย่างเงี้ย abbey เนี่ยแต่เราแบบถ้าเป็นของภาษาก็ native speaker จะเป็น donkey เสียงต่ำของเราออกเสียงสูงไงอีกอันหนึ่งอันนี้ก็พูดกันบ่อยเหมือนกัน เห็นใช่ไหมครับคำว่า honey honey ผมขีดเส้นใต้ ey นั่นนิดหนึ่ง honey คนไทยก็ออกเสียงว่า honey ใช่ไหมน้ำผึ้งคำที่ใช้เรียกคนรักหรือแฟนนะฮะใช้คำนี้ได้เลย honey how are you doing honey อะไรเงี้ย what's up นะ ไม่ได้แปลว่าน้ำผึ้งนะเวลาเรียกคนรักนะ น้ำผึ้งจ๋าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ต้องแปลว่าที่รักจ๋านะ honey แต่ถ้าความหมายปกติก็คือน้ำผึ้ง honey เลือกใช้เอานี่คือตัวอย่างคำที่ลงท้ายด้วย ey หรือใช้ ey เป็นการเขียนเป็นสระนั่นเอง อ่ะ มีอะไรอีก ก็ผมก็จะหาคำที่เห็นบ่อยๆมาให้ดูแล้วกันนะแต่สิ่งที่บ่อยกว่าก็คือปากกาผมเนี่ย เขียนติดมั่งไม่ติดมั่งนะ เป็นปัญหาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหาแท่งที่มันเออแหมโอเค ดูนะฮะคำที่เขียนนี่นะฮะ kidney kidney เห็นไหมอ่ะไต ไตก็คืออวัยวะในร่างกายเราเนี่ยนะที่ต้องดูแลให้ดีอ่ะ kidney คำอ่านก็ฟังตามเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาคลิปเนาะโอเค นี่ผมก็พยายามเรียงคำตัวอักษรนะ money money คำนี้รู้จักดีอยู่แล้ว เงินโอเคนะแหมรู้สึกจะมีเสียงช่วยอ่าน เสียงเหมือนกันเลยฮะ เสียงตุ๊กแกร้อง <laughs> จังหวะดีมาก money เห็นไหม money คำต่อไปแหมมาช่วยทำคอนเทนต์ตุ๊กแก monkey monkey ลิง ก็เหมือนกันคนไทยก็ออกเสียงว่า kidney money monkey นะเอาแบบคนไทยนะ แบบฝรั่งก็เป็น kidney money monkey monkey นะอ่ะก็จะประมาณนี้คำอ่านคงไม่ต้องนะ ดูตามเสียงผมแล้วก็ลองฝึกตามแล้วกัน จะได้ประหยัดเวลานิดหนึ่งอ่ะ อะไรกันเมืองที่เป็นเมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลีย ถ้าเอ่ยชื่อผิดขออภัยนะฮะ น่าจะใช่นะซิดนีย์ซึ่งอันนี้แน่นอนคนไทยก็จะออกเสียงว่าซิดนีย์ใช่ไหมซิดนีย์โอเค ประมาณนี้ แต่ถ้าแบบเจ้าของภาษาก็เป็นซิดนีย์ monkey money kidney ตรงนี้โทนเสียงจะต่างกัน โอเคเนาะนี่คือ e กับ y คำศัพท์ที่เห็นบ่อยๆก็จะมีประมาณนี้ก็คงจะไม่ได้เยอะมากมายอะไร แต่เวลาเจอจะได้รู้ว่าอ๋อออกเสียงแบบนี้นะนะครับ แถมนิดนึง คลิปนี้คงไม่ยาวมาก ก็คือคำนี้จะมีความประหลาดกว่าชาวบ้านเขาคำนี้ใช้ ey เขียนก็จริง e อยู่ติดกับ y เหมือนกันนะ อยู่ติดกันแต่ว่าอ่านว่า eye ถูกไหมซึ่งก็แปลว่าตานั่นเอง ตาหรือดวงตาของเราเนี่ยอวัยวะเนี่ยคำนี้อ่านว่า eye ไม่ใช่ e ไม่ใช่ a ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนคำที่ประกอบกับคำอื่น เราก็อ่านไปได้ตามปกติเลยว่า eye นะฮะ อย่างคำนี้อ่ะ eye sight อยู่กับคำว่า sight นะ eye sight อย่างเงี้ยสายตาอย่างเงี้ยคำว่า sight เป็นว่าการมองเห็นหรือสายตาอยู่แล้วก็มารวมกันเป็น eye sight เนี่ยเอาไปใช้ได้5 นาทีครึ่ง คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เอาคำที่ออกเสียงสระอีมาให้ดู เป็นสระอีที่ออกเสียงแบบเจ้าของภาษาก็จะเป็น e อย่างนี้ต่างกับเสียงคนไทย เทียบดูแล้วกัน โอเค ครั้งหน้าก็คงจะขึ้นเรื่องใหม่ละนะเพราะ EY มีแค่นี้ จะเป็นยังไงต่อ เราเจอกันครับ